สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ มายมี่ พาเพลิน Channel นะคะนี่ก็คือ Facebook ของ มายมี่ เองใครจะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามเชิญได้เลยนะคะแล้วก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะส่วนวันนี้มายจะมาเล่นเกมให้ดูกับทุน ห้าพัน บาทดูซิว่าจะไปถึงไหนนะคะห้องนี้ก็เป็นห้องตัดสามก็คือออกแดงหรือน้ำเงินไม่เกินสามไม้นะคะมาเดี๋ยวมาลองเล่นกันนะคะว่าทุน ห้าพัน เราจะไปถึงไหนได้สักหนึ่งเท่าหรือสองเท่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะไปค่ะ มาแรกประเดิมไปก่อนเนาะห้าร้อยไปที่น้ำเงินนะคะในเมื่อออกไม่เกินตัดสามเราก็ไปแบบนี้กันก่อนกันละกันนะจ๊ะ ดูซิว่าจะออกน้ำเงินหรือไม่นะคะ ใครอยากมาเล่นกับไมค์มามีกลุ่มนำเล่นนะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวมาพาเข้ากลุ่มนะคะ หกแต้มทางนู้นสี่แต้มยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยสวยค่ะดึงเจ็ดมาแบบนี้ก็สีแดงแต้มเดียวสีน้ำเงินที่เราลงก็คือ ห้าร้อยบวกไปค่ะ อ่า ชอบแดงนะคะมายจะขอไปที่แดงอีก นะคะ หนึ่งพัน มาค่ะ หนึ่งพันนะจ๊ะหนึ่งพันนะจ๊ะ ดูซิว่าทุน ห้าพัน เนี่ยเราจะไปถึงไหนนะคะ อันนี้เดินเงินแบบตามใจฉันนิดนึงนะคะ อ่าเพราะว่าชอบส่วนตัวก็เลยลงเยอะหน่อยนะคะ ปกติก็ต้องเดินเงินไปที่ห้าร้อยก็พอเนาะ โอ้โหแปดหลังแบบนี้ ไม่น่าจะมีปาฏิหาริย์นะคะ โอเค น้ำเงินอืม จากแถวที่เคยออก สามทับสามมานะคะอืมไมค์ก็จะตามไปที่น้ำเงินต่อก็แล้วกันเนาะ สองพัน ค่ะ สามทับสามก็คือ ออกแดงสามไม้น้ำเงินสามไม้ไม้นี้ก็ต้องน้ำเงินนะคะเพราะว่าเขาโคงมันมาแบบนั้นนะคะ เราก็ดูตามเขาไพ่เลยแล้วก็ลงได้เลยนะคะ ไปจ้ะ แปดแต้มอย่านะ สวยค่ะ ปังไม่ไหวจ้า ได้เงินคืนมาทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มได้กำไรแล้วนะคะ อย่างที่บอกจะออกไม่เกินตัดสามนะคะ ขอไปที่แดง ห้าพัน ซึ่งค่อนข้างมั่นใจนะคะ ถ้าได้ไม้นี้ก็คือเราบวกเพิ่มหนึ่งเท่าไปเลยนะคะ บาร์ก็ดีอย่างนี้ค่ะ หมายถึงว่ามันได้เร็วบวกเร็วนะคะ อืม เปิดไพ่มาเลยจ้า หุยทางนั้นเจ็ดแต้มสูงมาก ทางนี้ล่ะ สี่แต้ม เปิดมา โอ้โห อันนี้ไม้นี้คือ คือเด็ดจริงค่ะ ก้าวหลังมาได้ไงก่อนนะคะ นึกว่าจะโดนแล้วเนี่ยค่ะ เออ ไปต่อค่ะ ไม้มั่นใจอีกแล้วอ่ะ เอ้ย ไม่มั่นใจทุกคน เพราะว่ามันออกแค่สองคู่ใช่ปะ แต่ไม้อ่ะ ก็ยังชอบแดงอยู่นะคะ แต่ไม้ไปขอไปที่น้ำเงิน เอ้ย ขอ ขออภัยค่ะ ขอไปที่แดงแค่ห้าร้อยก่อนกันแล้วกันเนาะ อันนี้คือความไม่มั่นใจนะคะ เพราะว่า มันออกสองแถวแบบนี้เนี่ย อืม ถ้าออก ถ้าออกแดงอีกก็ไม้จะลงไปที่แดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เฮ้ย เจ็ดแต้มโอกาสสูงค่ะ อย่า อย่าก้าวหลังนะ อย่านะ สวยค่ะ โอเค โอ้โห จับมานี่ก็จะจั่วอีกนะคะ ไม่จั่วนะคะ เจ็ดศูนย์ได้ไป ไม้ต่อไป ไม้ว่ามันจะออกเป็นสามสาม ขอปรับเบ็ดนิดนึงนะคะ ขอปรับเบ็ดไม้นี้นะจ๊ะ จัดเต็มไปเลยค่ะ สี่พัน คือมันตามเป้าอ่ะ ไม้ ถ้าไม้ได้สี่พัน ไม้ก็จะลุกเลยนะคะ ถ้าได้ไม้นี้สี่พัน ไม้จะลุกเลยนะคะ เฮ้ย ห้าแต้ม น้ำเงินห้าแต้ม แดงยังไง เจ็ดแต้ม เออ สวยค่ะ โอเคเลย เป็นอย่างที่เราคาดไปนะคะ และใครจะมาอยู่กลุ่มกับไมค์หรือจะมาติดตามไมค์ก็ทักเฟซมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไปแล้วค่ะ บาย